เอาไปกักเอาไปกักเอาไปกักเอาไว้เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเร็ว
เร็วมันโง่แล้วเพื่อนมึงไหว
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไหวจัดไอ้เหี้ยโอเคไหว
เล่นกับศพเดี๋ยวเล่นบ้านเราเหมือนเดิม
เก็บกระเทียมเก็บกระเทียม
เมืองบนดีกว่า
น่าจะมีใครโดนหย่อนตกอ่ะ
มาเมืองบนมาเมืองบนมาเมืองบน
บนไหม
เมืองบน
ยังไม่มีตัวห่อเลย
จบจบไป
ใจเย็นใจเย็น
ไม่มีห่อ
ขี่รถใจเย็นขี่รถใจเย็นน้อง
เออแล้วห่อ
มีไหมในรถอ่ะ
เฮ้ยมีเพื่อนเหม่อเฮ้ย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 ใครเหม่อวะเฮ้ย
เอากูล่ามาทางไหนนะกูล่ามาทางไหนนะ
เดี๋ยวดำ
เตรียมไปเอาข้าว
มาแล้ว
ช่างแม่งไฟก่อน
ไม่มีท้ายรถพี่กาโม่ของผมไม่มีถุง
นี่ไงไอ้ค่ายทหารมันมีที่เบิกรถอยู่นะ
เปิดเมืองบนก็ได้
บนเมืองบนไปเมืองบน
กูป้า
ไปไหนกันหมดปะ
กูอยากแขกเฉยซุปป้ากู
ทำไมมันเจอเหรอ
เออ
เจอมันเจอ
ฮะ
ให้รถไปส่งเลยไปส่งโรงพยาบาลเลยไป
มันขับไล่ตามตู่กูอยู่ไอ้เหี้ยไปเอาข้าวมา
เฮ้ยมึงกระทืบมันได้แล้วน่ะ
มันได้เลยนะเว้ย
กระทืบเลย
ไอ้กูชนไหมกูอยู่อุโมงค์กูชนอยู่
เออวนไปวนไปอุโมงค์เลยวนไปอุโมงค์วนไปอุโมงค์
กูชนแล้วกูชนแล้ว
ไปหาเทลไปหาเทลมึงกระทืบรอเลย
โซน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 มันโซนตัวปืนตัวปืนเนี่ยตัวปืนเนี่ยมาดิมาดิมาดิกูมันช้ากูมันช้า
มารับหน่อยมันอยู่ตรงหน้าแล
มาดิมาดิกูมองแค่ด่ามึงตรงยาวเลย
ให้ตำรวจมาส่งโรงพยาบาล
เนี่ยกูชนมันอยู่เนี่ย
เกี่ยวให้ให้ตำรวจไปส่งโรงพยาบาลพี่บอสบอก
เนี่ยสี่แปดสี่แปดฟ้าเนี่ยสี่แปดฟ้าเนี่ยทำดิตัวปืนตัวปืนปืน
มึงเยอะป่ะเกี้ยวเกี้ยว
เยอะออกแล้วออกแล้วมันออกแล้ว
แสดงว่ามันกำลังออกมาแสดงว่ามันกำลังออกมามึงรีบปิดดิรีบปิดดิมันทันนะเว้ยจากแลนเราอะ
อยู่ไหน
โดนจับด้วยนี่
ทานถั่วบอสทานถั่ว
ไอ้ด่านกูมองแค่ด่านเราไป
ปั๊มเลยปั๊มเลยปั๊มเลย
มาแล้ว
เร็ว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 อย่าช้า
เฮ้ยมึงอย่าชนกันเองไม่จี
อย่าชนกันเองอย่าชนกันเองมันเสียเลย
บัง
เดี๋ยวเบสอยู่ไหนแล้วครับไม่รู้
โรงพยาบาลน้ำ
ต้องชนทุกคันก็ได้มึงก็ค่อยก็ได้มึงให้ชนไม้หน้าชนน่ะ
แล้วไอ้สี่แปดกันนั้นน่ะ
ขึ้นถนนขึ้นถนนแล้วขึ้นถนน
พี่เทพี่เทลพี่เทล
ไม่ไม่ต้องบัมเยอะเว้ยไม่ต้องบัมเยอะ
พี่เทลพูดพูดวอก็ได้นะพี่ตอนไฟอ่ะไม่ไม่ได้ยิน
กูลงแล้วกูลงแล้ว
ไม่ไม่ได้ยินเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมันมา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 นะไอ้พูดหน่อย
กูลังขึ้นไปกูลังขึ้นไปแล้ว
ถั่วถั่ว
ปั๊มถั่วปั๊มถั่วเลยปั๊มถั่วเลย
ไปตอนนี้มันได้เนินนะระวัง
เฮ้ยมึงอ้อมมึงอ้อมขับเขาอ้อมขึ้นไปดิมึงขับอ้อมขึ้นไปเอาเนินดิ
ตายแล้วตัวนึงตายแล้วตัว
เฮ้ยมึงขับอ้อมขึ้นไปเอาเนิน
ทำฟาร์มกูขับสวนขึ้นมามึงขับสวนขึ้นมาเลย
เดินลงมาเดิน
เอาเนินเอาเนินเอาเนิน
ลงมา
เนินเนินเนินตรงกูตรงกูตรงกูซ้ายมือซ้ายมือตรงดินอ่ะตรงดินอ่ะตรงดิน
ลงมาเด่นเด่นลงมากูจะเอาศพมันโยนน้ำ
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงดิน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 มึงลงเลยตรงดินลงลงเลยตรงดินลงลง
ดินอาสามสี่
ตรงนี้
เลยตรงดิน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 ลงเลย
ตรงดินโดนชน
ก่อนกูก่อนมาเซ็นมาเซ็นมาเซ็นพอไม่ต้องขับแล้ว
ศพแม่งทิ้งก่อน
เร็วต้องดินต้องดินลง
เลยมือปืน
มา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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยมันเสียเวลา
มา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 เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มันอยู่ข้างล่างด้วยเล่นเลยเล่นเลยมันตกน้ำหมดเลย
เร็ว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 
เอาไปกักเอาไปกักเอาไปกักเอาไว้เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเร็ว
เร็วมันโง่แล้วเพื่อนมึงไหว
ขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไหวจัดไอ้เหี้ยโอเคไหว
เล่นกับศพเดี๋ยวเล่นบ้านเราเหมือนเดิม
ไอ้ตบบีเฟอร์บิดหน่อยตบบีเฟอร์บิดหน่อยตบบีเฟอร์บิดหน่อยเว้ย ไอ้แก๊ง
ชุบยังชุบยังชุบยัง
ดีๆทำบ้านดีๆทำบ้านดี
ไอ้มึงไหวมึงไหวมึงไหวมันมีตัวมันมีตัวห้อยตกน้ำอยู่ข้างหลังสามตัว
บ้านบ้านเรากูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิง กูดูบ้านหน่อยช่วยกูดูบ้านหน่อยไปนี่ช่วยดูบ้านหน่อย
ช่วยดู
ชุบแล้วกูชุบแล้วเกิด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 ไอ้ที่เกิดเยอะ
ปืนมาตกปืนมาตก ปืนมาตกผู้เลียผู้เลียปืนมาตก
ดูบ้านดีๆดู
ไหวนะเว้ย LK ไหวนะเว้ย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  LK ไหวนะครับไหว LK LK ไหวนะเว้ยระวัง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 
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมุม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 ไม้มุมไม้มุมไม้น้องมุมไม้มุมไม้มุมไม้สวยสวยสวยตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีกตรงพุ่ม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 มีอีกเฮ้ยอุ้มไม่ไม่ไม่มีคนชุบกูแล้วน้องใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนตายเพื่อนตายในพุ่ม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  LK LK รถแดงรถแดง LK ตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ
เฮ้ยเอาเอา
อุ้มกูหน่อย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 
เล่นกับปืนเราไม่เล่นกับปืนเรา
ดึงศพกูหน่อยดึงศพกูหน่อย
คืนแล้วคืนแล้วชุบอีกคืนแล้ว
ไม่คืนไม่คืนไม่คืนเราชุบเยอะเราชุบเยอะไม่คืนไม่คืนเฮ้ยอุ้มกูหน่อยน้องอุ้มกูหน่อยน้องน้องดึงหน่อยน้องดึงเฮ้ยอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อยไอ้ริวไอ้ริวอุ้มกูหน่อยน้องอุ้มกูหน่อยสวยตายควายโง่เฮ้ยอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อยเว้ยอุ้มกูหน่อย
ไปกูเสียงป๊อกกูถามว่าไปกู กูถามว่า ไปกูแข่งปะล่ะไปกู
ไปแข็งเลยดิเฮียเน็ตแต่ดึงเยอะ
แข็งควายควายเหี้ยนี่
เอาศพไม่ออกดิเอาศพไม่ออกดิ
กล้วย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 น้อง
ไฟได้มึงจบกลางไฟได้ดิเด็กมึงจบกลางไฟได้
กลางไม้เลยกลางไม้เลยกลางไม้เลยกลางไม้
อุ้มมารวมตรงกลาง
ปืน
อุ้มมารวมตรงกลางการศพมัน
กันศพไว้กันศพไว้เล่นตรงกลางยึด position ตรงกลางให้ได้ยึด position กลางให้ได้มันไม่เหี้ยหรอก
เอาศพออกไปดิใครไม่ได้ทำแล้วศพไปใครไม่ได้ทำแล้วศพออกมามึงเอาศพออกมามึงเอาศพออกมามึงยุ่ศพออกมาน้องมึงยุ่ศพออกมามึงยุ่ศพออกมา ไม้เล่นหน่อยไม้เล่นหน่อย
ห่วยมันดึงเน็ตอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงมึงมึงแยกศพมันดีๆแยกศพมันดี
ใครทำวะ มีคนชุบกูไปแล้ว ว่ายน้ำละ